จะกึบอะไรเงี้ย
โครงการ ทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลนะครับ ของทางเทศบาลตำบลบางระกำ นำโดยท่านนายกเทศมนตรีนะครับ ท่านนายก เพียรไพโรจน์นะครับ ก็ได้ออกรับบริจาคผ้าป่าขยะนะครับ เป็นกระป๋องกระแป๋งกระป๋องโค้กกระดาษกล่องต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือรถนะครับ รถที่มาขอรับบริจาคขยะ จากพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อที่จะ เอาไปทำบุญนะครับ ซื้อเก้าอี้ ถวายวัดสุนทร ประดิษฐ์นะครับ เป็นเก้าอี้บอร์ดเรียน แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง ในเขตเทศบาลตำบลบางระกำ ก็จะมี ทางร้านนะครับ ชื่อร้านอะไรครับผม ทวีการยนต์ครับที่ ทวีการยนต์นะครับที่มอบกล่องกระดาษให้นะครับ